ค่ะ อันนี้เป็นปั๊ม submerse นะคะรีเบนโตนะคะ เป็นเครือของโจไดนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น head สูงนะคะ สี่ แอล บี เจ็ดทับหนึ่งร้อยสิบขีดร้อยเก้าสิบสองทับหนึ่งพันห้าร้อย ที นะคะ ตัวนี้ค่าแรงดัน เก้าสิบถึงสี่ร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ outlet นิ้วครึ่งนะคะ แปดร้อยถึงสามพันห้าร้อย รอบนะคะ ตัวนี้เป็นปากนิ้วครึ่งนะคะ พันห้าร้อย วัตต์นะคะ ตัวนี้ head สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เมตรนะคะ ส่งสูงนะคะ ปริมาณน้ำ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลิตรต่อนาทีนะคะ เป็นของบริษัทโจไดนะคะ รับประกันหนึ่งปีนะคะ ตัวนี้ ก็ถ้า ลูกค้าท่านใดก็ถามเข้ามานะคะสำหรับบ่อของลูกค้าถามสเปคเข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านบริการ ของลูกค้าเต็มที่เลยนะคะ ตัวนี้ต่อแผงโซล่าเซลล์สามร้อยสามสิบ วัตต์ แปด แผงอนุกรมนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น high volt นะคะ ต่ออนุกรมทั้งหมดเลยนะคะ แปด แผง แล้วก็เป็นรุ่น เอ็ม พี พี ที นะคะ ตัวนี้ heat sink ก็ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ เหมือนรุ่นทั่วๆไปนะคะ แต่การต่อแผงจะเป็นรุ่น high volt นะคะ จะพิเศษนะคะ ตัวนี้ ก็อุปกรณ์ที่แถมมาตามนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดก็สนใจถามเข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ